ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดย์จะมาเล่นเกม Murder Mystery ทู นั่นเอง ซึ่งเกมนี้นะครับก็ได้มีอัปเดต อีเวนต์ Halloween ขึ้นมาแล้วนะครับ เอ่อ ความจริงก็อัปเดตมานานแล้วแหละ แต่ว่าเดย์เพิ่งได้มีโอกาสมาทำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดเกมจีนนะครับ โอเคครับ ถ้าทุกคนพร้อมจะดูในเรื่องกันแล้วแล้วก็ไปกันเลย อุ๊ ได้เป็น Innocent แหละตอนนี้ คือจะบอกว่า อีเวนต์ฮาโลวีนของเกมนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าแจกเยอะอยู่นะ ก็ไม่เชิงเยอะแต่คือเราต้องขยันเล่นนิดนึงนะ ก็นี่กดเข้ามาในอีเวนต์นี้ สิ่งแรกที่เขาจะแจกเลยนะก็คือฟักทองที่ใส่หน้ากากฮาโลวีนนะครับ ซึ่งน้องน่ารักมากๆเลย นี่เดใส่อยู่ เป็นสัตว์เลี้ยง นี่เห็นไหม แล้วก็ถ้าเราทำอีเวนต์เก็บพวกลูกอมเนี้ย ครบหกร้อยปุ๊บ แล้วก็จะสามารถปลดล็อกหนึ่งช่องได้เนี่ย อุ้ยเดย์อยากได้อันนี้จังเลยอ่ะ ไอ้ป้ายเนี้ยเป็นของเล่นเอามาถือได้ เนี่ยพวก เนี่ย เหมือนไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย เอามากดเปิดได้ ปังมาก จะบอกว่าเล่นเกมนี้ทำให้แบบเป็นคน ขี้ระแวงมากๆเลย แบบกลัวแบบเฮ้ย คนนู้นเป็น murder หรือเปล่า คนนี้ murder หรือเปล่า กลัว ระแวงไปหมด คือทุกคนจะไม่ใช่เพื่อนของเรา ไม่ว่าเขาจะดีกับเราแค่ไหนก็ตาม เขาอาจจะล่อเราไปฆ่าก็ได้ อุ้ยได้ยินเสียง sheriff ยิงด้วยแหละ หน้าที่ของ Innocent ก็คือเก็บลูกอมต่อไป แล้วก็ถ้า sheriff โดน murder ฆ่าเมื่อไหร่เนี่ย ก็ ไปเก็บ ปืนแล้วก็เอาไปยิงเขาต่อได้ ถ้า murder ไม่ไม่แคมป์ปืนนะ อุ๊ยได้ยินเสียงคนฆ่าแล้ว ฉันได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวแง้มๆหน่อยสิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย sheriff เรา เราปกป้องเราอยู่ โอ้ แม่นมาก โอ้ my god อาหาร อุ๊ย คนนี้ไง คนที่เดินสวนกับเรา อุ๊ ได้เป็น Innocent อีกแล้ว ก็สไตล์เดิมเลย เล่น safe safe เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางนู้นดีกว่า ได้ วิ่งวนหนีได้ด้วย เพราะว่าตรงนี้เป็นทางตัน เราจะไม่อยู่ตรงทางตันกัน มันหนีไม่ได้ อย่าหาอยู่ อุ๊ยอุ๊ย เสียงคานแล้ว รู้สึกเสียงมาจากตรงทางตันที่เรามาเมื่อกี้แน่ๆเลย แน่ๆเลย อุ๊ย มีคนนั่งสมาธิอยู่ โอ้โห หน้าเขาล่องลอยมาก อ๋อทุกคนแล้วก็เดย์ลืมไปอย่างหนึ่งนะก็คือ อัปเดตเนี้ยเขามีอัปเดตไอ้ map สอง map มาด้วยเป็นสอง map ใหม่เลยก็เป็น map ฟาร์มแล้วก็เป็น map บ้านหลังใหญ่ ซึ่ง map บ้านหลังใหญ่เนี่ยมี รู้สึกมีลูกเล่นด้วยนะมีเปิดประตูแค่เปิดประตูก็เป็นลูกเล่นแล้วแหละ เป็นอะไรที่หาได้ยากสำหรับ Murder Mystery แบบคือนานๆทีเขาจะแบบอัปเดต map มาคือแบบนานแบบเดย์พูดเลยว่านานมากๆคือเดย์เล่นมาตั้งแต่สมัยเดย์อยู่ประมาณปห้าปหกได้เดย์จำได้ ก็อาจจะมีคนถามว่าอ่ะทำไมเล่นตั้งแต่ปห้าปหกทำไมมีไม่แค่นี้เองล่ะก็เดย์เคยมี ไอ ดี เก่านะแต่ว่า เดย์ไม่ได้ผูกเบอร์ผูกโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็เดย์เล่นแบบ คือยังไงอะเดย์จำจำรหัสอะไรของมันไม่ได้เลยแล้วเดย์ก็ไม่รู้วิธีผูกเบอร์โทรศัพท์ด้วยเดย์ก็เลยแบบ เออลบรหัสนั้นไปแล้วก็เลือกที่จะเอารหัสใหม่ที่มั่นคงแล้วก็สามารถเติมได้ดีกว่าแบบเติม Robux อ่ะเออ อุ๊ปส์ ต่อหน้าเลยเมื่อกี้ต่อหน้าเลยคือแบบ ฉันตกใจนะ อุ้ยหนังมาทางนี้แหละ นี่แล้วก็วิ่งวนแบบนี้นะทุกคน นางตามมาแล้ว แล้วก็วนต่อไปเรื่อยๆ อุ้ยนางไปไหนแล้ววะ วาร์ปเหรอ อ๋ออยู่นี่ ก็ยังไม่มา นางเฝ้าอะไรสักอย่างนะแถวนั้น ใช้ปืนหรือเปล่า อุ้ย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 เดี๋ยวดูเพื่อนซิเพื่อนเพื่อนรอดหรือเปล่าโอ้ Oh my goodness อ่ะในที่สุดเดย์ก็ได้เล่นแมปใหม่สักที ตอนนี้เรามาเกิดในบ้านนะมันคือแมปฟาร์มใช่ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้ไงออกไปข้างนอกได้คือแมปฟาร์ม เดี๋ยวดูก่อนนะแมปฟาร์มเปิดปิดประตูได้หรือเปล่า ไม่ได้อ๋อใช่จริงด้วยก็เปิดปิดได้เฉพาะแบบบ้านหลังใหญ่นะ ข้างนอกสวยมากความฮาโลวีนคือแบบสูง เหมือนเป็นฟาร์มฟักทองเลย เดี๋ยวดูซิมีลูกเล่นอะไรบ้าง อ่ามี ชั้นบนชั้นล่างฮะ มีแบบใต้ดินเลยไหมอุ้ยนี่มันรูนี่ลงไปสิ มีท่อใต้ดินด้วยโอ้โหทางยาวใช้ได้เลย น่าจะลากเข้าไปในบ้านนะ อุ๊ย ทุกคนดูนี้สิ มีอะไรเนี่ย ค้างคาวแน่ๆเลย ไม่ก็แมว โอ้แล้วก็นี้มีแสง ลูกเล่นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าความสวยของแมป เอาไปเลยสิบสิบ ชอบ เนี่ยคือถ้าผู้สร้างเกมขยันทำแมปนี่คือจะดีมากเลย แต่แบบนี้ขยันลงมีดไงเออ เราก็ซื้อไปสิ เดี๋ยวเขาลดเสียงเกมก่อน โอเค เสียงเก็บลูกอมดังดัง อุ๊ย มีเสียงฆ่าแล้ว อ่า เหมือนเราจะต้องระวังตัวมากขึ้นแล้ว murder เริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะ ที่จูก็ไม่มีละมั้ง เออ น่าจะมีแค่เดินวนแหละ ใช่ อุ๊ย อุ๊ย มาแล้ว ตายแล้ว นี่เรามาอยู่ทางตันนี่ โอ้ย ดีนะเขาไม่เห็นเราเมื่อกี้ เดี๋ยวดูนี่ดีกว่า มันนี่คือใครนะ เขามาแล้ว เราวิ่งลงล่างเลยสิจ้าไหนนะ อ๋อ นี่ไงทาง ทางอยู่ตรงนั้น วิ่งจ้า มายัง เขายังไม่ลงมาเลย กลัวแบบพอขึ้นไปเจอปุ๊บแล้วแบบจะเอ๋อะไรอย่างเงี้ย เด็กไหนดำดำมองมองทางหลังบ้านดีกว่า ไม่ได้ ไม่มีหลังบ้านอีก อุ๊ย โอ้โห แล้ว murder murder เหมือนจะเฝ้าปืนนะ ไม่ใช่เฝ้าแหละ นางมาหาเราเลย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบปืนไม่ได้อ่ะ อุ๊ย ดีนะหมดเวลาก่อน ไม่เป็นไรนะทุกคนถึงเราจะยิง murder ไม่ได้แต่เราก็เอาชีวิตรอดได้ <laughs> เย้ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ใน map ใหม่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนนี่ สามารถเปิดปิดได้ด้วย ความจริงแล้วนะ มีอะไรจะบอกคือ ความจริงแล้ว map นี้อ่ะ เคยถูกใช้เป็นอีเวนต์หนึ่งนี่เห็นดูไหมทุกคนเห็นดูไหมเห็นดูไหมเนี่ย มันเอาไว้คลานหนีอ่ะคือมันเป็นเกมแบบคล้ายๆเกม เออแกนนี่อ่ะเออที่เป็นเกมพิกกี้อ่ะ ถ้าทุกคนเคยเล่นอ่ะนะ นั่นแหละ แบบนั้นเลย เพื่อให้เก็บกุญแจแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนั่นแหละแล้วก็จะได้ของรางวัล เป็นของฮาโลวีนปีที่แล้วเดี๋ยวเคยมาเล่นดูจำได้ นี่แหละแมปแบบนี้ใช่เลย ต้องมีห้องใต้ดินนี่ไง เห็นไหม ห้องใต้ดินชัดเจน พอลงไปปุ๊บ หน้า ถ้าให้ทายน่าจะมีตู้ให้ทุบปืนด้วย ใช่ปะ หรือว่าเขา rework เอาออกไปแล้ว ไม่ดูเหมือนกัน จำไม่ได้ อุ๊ย อุ๊ย ตรงนี้เหมือนเขาเพิ่มมานะ ใช่ ตรงนี้เพิ่มมาแน่ๆเลย เดี๋ยวว่า ใช่ เพิ่มมาแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตรงนี้เนี่ยจำได้มันไม่มี โอเค ออกนอกบ้านไม่ได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กัน อ่ะ นี่ข้างหลังก็เป็นข้างหลังบ้าน นี่ก็เป็นห้องครัว อุ้ย ตรงนี้เขาเปลี่ยน <laughs> เขาเปลี่ยนท่อเล็กๆที่เอาไว้คลานเป็นอันนี้แหละ คือแบบรู้เลยผู้สร้างแมปคือแบบขี้เกียจดูออก ฉันดูออก ฉันดูหล่อนออกแต่ว่าหล่อนขี้เกียจนะ คนสร้างแมป ไม่ต้องห่วงคนสร้างแมปแล้วก็หัวใจเดียวกัน อุ๊ย นี่ก็ทางลงใช่ นี่ไง เก็บลูกอมไปแลกของอีเวนต์ นี่ เดย์เก็บได้ประมาณสองร้อยเก้าสิบสี่ และความจริงเก็บได้หกร้อยมานั้นแหละ แต่ว่าเดย์เอาไปสุ่ม แล้วก็ได้เกลือมา คือมันเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากเลย สุ่มกล่องธรรมดา แล้วก็ได้ไอเทม godly อ่ะทุกคน แบบเป็นอะไรที่หาได้ยากมาก ซึ่งเดย์ไม่เคยทำได้เลยทุกคน จริงๆไม่เคย คือ Legendary ว่ายากแล้วอะ godly ยากกว่าอีก ยากแบบแทบ แทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลย ซึ่งเดย์เห็นฝรั่งเขาแบบสุ่มได้เยอะมากๆเลยแต่ละคน ซึ่งเดย์ก็อยากจะมีดวงเหมือนนั้นบ้างนะ อยากจะมีมีด godly สวยๆกับเขาบ้างนี่ อันนี้เดย์มีเพิ่งไปแลกมาได้เป็น Snowflake นี่สวย อ่ะ รอดอีกแล้วเรา โอเคครับทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เดย์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดย์ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย และก่อนจะจากกัน เกลือ